สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็จะมาสรุป หวย2ตัวและ3ตัวบน ให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาดูนะครับ งวดนี้นั้นลุงเนียงมั่นใจ3ตัวอาจจะแตกได้นะครับงวดนี้นะครับ ไม่ใช่โม้นะครับแต่มันมีความมั่นใจอยู่ ในใจนี่แหละนะครับ งวดนี้นะครับ ก็ไม่ได้ ชักชวนหรือชักนำให้ ซื้อตามลุงเนียงนะครับ แต่ ลุงเนียงจะลงให้ แล้วแต่ท่านใด ท่านผู้ชม ชอบหรือไม่ชอบก็ พิจารณาเองนะครับ สำหรับคลิปนี้มาดูกันนะครับว่าสรุป แล้วได้2ตัวและ3ตัว บนนั้นได้เลขอะไรบ้างมาดูเลยนะครับ เอาล่ะครับก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ตามธรรมเนียมมันก็เช่นเคยนะครับเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาล่ะครับทีนี้เราก็มา ดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวลุงเนียง กำลังรวบรวม แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาล่ะครับทีนี้ก็มาดู นะครับ เราก็มาดู หลักร้อยก่อนนะครับ หลักร้อยนะครับ แล้วก็หลักสิบ อันนี้บนนะครับบนนะครับแล้วก็หลักหน่วย นะครับ แล้วยังมีเด่นอีก3สูตรนะครับที่ลุงเนียงลงให้ไปนะครับก็มีเด่น บนนะครับ เด่นบน3สูตร เด่นบน1เด่นบน2แล้วก็เด่นบน3นะครับ เด่นบน3นะครับ เอาหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยที่ได้ก็คือ นี่เลยครับหลักร้อย ได้ที่ได้ก็คือ608นะครับ608นะครับหลักร้อย608ทีนี้มาหลักสิบนะครับ หลักสิบ ที่ได้ก็คือสูตรนี้นะครับหลักสิบนะครับ ก็คือ194นะครับหลักสิบนะครับ อันนี้หลักสิบนะครับ หลักสิบที่ได้ก็คือ194 1 9แล้วก็4นะครับ นี่ก็มาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนก็คือ นี่เลยนะครับ012นะครับ012นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ0 1 2นะครับ ทีนี้ก็มาสูตร เด่น นะครับเด่นบน เด่นบนนะครับสูตรเด่นบน เด่นบนหนึ่ง ก็คือสูตรนี้เลยนะครับเด่นบนหนึ่งสูตรนี้นะครับ ก็คือได้64นะครับ ได้ที่64 6 4แล้วก็สูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ลงไปให้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้ที่60นะครับ60อันนี้เป็น2ตัวมาตัวบนนะครับก็คือ60แล้วมาสูตรสุดท้าย2ตัวมาตัวบนนะครับ นี่2ตัวมาตัวบนนี่เป็นสูตรสุดท้าย นะครับ ได้ที่01นะครับ01นะครับ0แล้วก็1นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็ได้ครบแล้วเราก็มา เริ่มจับคู่กันเลยนะครับ เริ่มจับคู่กันเลย เอาจับคู่หลัก10กับหลัก หน่วยก่อนนะครับ จับได้เอาเลยนะครับก็คือ10 11 12นะครับ แล้วก็มา90 91 92นะครับ แล้วก็มาหลักสุดท้ายก็คือ4นะครับหลัก10 4 0 4 1แล้วก็4 2นะครับ เอาละครับ ได้ทั้งหมด9หางนะครับ มีเลขเบิ้ลด้วยนะครับเลขเบิ้ล11นะครับ มีเลขเบิ้ลด้วย ไม่ทราบว่าจะ มีเบิ้ลหรือเปล่างวดนี้ลุงเนียงว่ามันไม่น่าจะถึงขนาด3งวดติดนะครับเลขเบิ้ลเนี่ย ก็ตัดทิ้งไปได้เลยลุงเนียงคิดว่าตัดทิ้งไปได้เลยเลขเบิ้ลนี่นะครับ ทีนี้ มาดูเลข ที่เด่นที่สุดใน จำนวน6สูตรนี้นะครับ ปรากฏว่าจะมี0มากมีหลายสูตรนี่สูตรนี้ก็มี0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 นะครับ0เป็นตัวเด่นที่สุดนะครับ ทีนี้มาดูว่าไอตัว เด่นบน3สูตรเนี้ยมันมีในหลักนี้ไหมนะครับ4มีนะครับในหลัก10นะครับ4 0มีในหลักหน่วยนะครับ อันนี้0นี้ก็มีในหลักหน่วย1นี้ก็มามีในทั้งหลัก10ทั้งหลักหน่วยนะครับ1นะครับ ส่วน6เนี้ย มันมาอยู่หลักร้อยนะครับ มาอยู่หลักร้อยลุงเนียงคิดว่ามันอาจจะมาหลักร้อยนะครับสำหรับ6นะครับ เพราะฉะนั้น มาดู อันนี้2ตัว บนนะครับ2ตัวบนลุงเนียง ชอบตัวไหนลุงเนียง ลุงเนียงชอบตัวนี้นะครับส่วน คือลุงเนียง ชอบตัวเดียวนะครับ แล้วก็ ที่เหลือ ก็ให้ท่านผู้ชมนั้น นำไปพิจารณาเอานะครับแค่9หางไม่เยอะนะครับไม่มากนะครับ ขอให้เข้า เท่านั้นแหละครับ ส่วน3ตัวลุงเนียงจะชอบที่เลข6นะครับ ชอบที่เลข6ก็เป็น6 4 0แล้วก็8 4 0นะครับ แล้วก็0 4 0นะครับ อันนี้3ตัวบนนะครับ3ตัวบน 2ตัวบนนะครับ อันนี้ 3 ตัวบนนะครับ เอาละครับ ผลสรุปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณานะครับ ลุงเนียงก็ นำมามอบให้เป็นแค่แนวทางนะครับ ส่วนชอบหรือไม่ชอบนั้นเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมต้องตัดสินใจเองนะครับ ลุงเนียงไม่ได้บังคับนะครับ แต่จะชอบหรือไม่ชอบนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ